วิธีตั้งเสียงเรียกเข้าและเสียงรอสายใน LINE เป็นเพลงนี่คือแผ่นดินไทยแบบนี้ ว้าวสุดยอดอีหลี เขาเฮ็ดจังใดไปเบิ่งกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปดูฝากคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะสำหรับวิธีการนี้สามารถทำได้เหมือนกันกับมือถือทุกๆรุ่น ถ้าดูแล้วตามไม่ทันให้กดหยุดคลิป แล้วค่อยๆทำตามนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่ LINE ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้มาดูที่รูปฟันเฟืองการตั้งค่ามุมบนขวามืออันนี้เด้อกดเข้ามา เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงครับ เลื่อนลงนิดนึง เลื่อนลงไปอีก แล้วมาหาที่คำว่าโทรตรงนี้กดเข้ามาได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลง เลื่อนลงไปอีก ให้มาหาคำว่าเสียงเรียกเข้ากับเสียงรอสายสองอันนี้นะ โอเค บางคนก็อาจจะสงสัยว่าครูเสียงเรียกเข้ากับเสียงรอสายเนี่ยมันต่างกันยังไง เสียงเรียกเข้าก็คือเวลาที่มีคนโทรมาหาเรา ก่อนที่เราจะรับสายใน LINE มันจะมีเสียง อันนั้นแหละเขาเรียกว่าเสียงเรียกเข้าเนาะ ส่วนเสียงรอสายคือเวลาที่เราโทรหาเพื่อน เราจะได้ยินจากโทรศัพท์มือถือของเรา นั่นคือเสียงรอสายครับผม โอเค เสร็จแล้วเข้ามาดูที่เสียงเรียกเข้าก่อนได้เลยครับ กดเข้ามาแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ โดยปกติแล้วระบบใน LINE เนี่ย มันจะมีเสียงมาตรฐานให้อยู่แล้วนะครับผมเราก็กดเข้ามาปุ๊บ เนี่ย โดยปกติเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่เสียงนี้นะครับ เราไม่สามารถแปลงไฟล์จากข้างนอกแล้วมาเพิ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องทำยังไง เราจะต้องมีการซื้อเพลงจาก LINE Melody ให้เพื่อนๆมากดที่ปุ่มบวกตรงนี้เด้อ รอสักครู่ ให้เพื่อนๆมากดตรงที่รูปโปรไฟล์ตรงนี้เด้อ กดเข้ามาครับ โอเค เสร็จแล้วครับ มาดูที่คำว่า Melody by me ตรงนี้เด้อ กดเข้ามา มันจะขึ้นคำว่าสร้างเสียงเมโลดี้ของคุณเอง โอเค เราก็กดสร้างเสียงอันที่สีเขียวๆนี้นะครับ โอเค เขาก็จะถามว่าอนุญาตให้เว็บไซต์แล้วก็ไมโครโฟนเข้าถึงข้อมูลไหม เรากดคำว่าอนุญาตเฉพาะครั้งนี้ครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่อง หรือใครที่มีลำโพงเพราะๆก็เปิดบลูทูธอีกเครื่องหนึ่งใส่ลำโพงได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะทำการอัดเสียงจากอีกเครื่องหนึ่งเอามาใส่ที่ตรงนี้ หลังจากนั้นเราจะเอาเสียงที่อัดใส่ตรงนี้แหละ ไปตั้งเสียงเรียกเข้าแล้วก็เสียงรอสายนะครับ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรง ยืนหยัดปกปักทัพพีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมานานขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราลองกดเล่นดูเมื่อกี้ครับ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปักทัพพีเพื่อลูกหลาน
ว้าว สุดยอดอีหลี หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนชื่อเป็นเสียงเมโลดี้เนาะ หลังจากที่เราใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดเป็นเมโลดี้ตรงนี้เด้อ กดเข้ามา ตรงนี้รอสักครู่นะครับ เขาก็จะส่งข้อความขึ้นมาบอกนะครับว่า อยู่ในระหว่างการบันทึกเสียงในบัญชีของคุณ กรุณารอสักครู่ก่อนลองอีกครั้ง หากใช้เวลาบันทึกเกิน สิบ นาที เสียงของคุณอาจมีความเสียหาย กรุณาลบเสียงนี้แล้วสร้างใหม่ โอเค ตรงนี้นะครับผมเราก็รอสักครู่เด้อ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเรารอเสร็จแล้วก็ให้กดคำว่าดาวน์โหลดเป็นเมโลดี้ตรงนี้ แล้วจะขึ้น pop-up หน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็คือเขาจะให้เราจ่ายเพลงนี้ในราคา แปดสิบห้า เหรียญ ดูซิว่าราคา แปดสิบห้า เหรียญนี้คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับผม โอเค เราจะเอาเพลงนี้แล้วนะ เราก็กดคำว่าซื้อตรงนี้ครับ เขาก็จะบอกว่าคุณมีเหรียญไม่พอต้องการซื้อเพิ่มหรือไม่ โอเค ตกลงครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาดูครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ แปดสิบห้า ใช่ไหมอ่ามาดูซินะโอเค ถ้าซื้อ เจ็ดสิบ ไม่พอ ซื้อไปเลย หนึ่งร้อย เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญก็มาดูเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ บาท โอเค เราก็กดตรงนี้ครับผม ตรงนี้รอสักครู่ โอเคครับ ผมจะลองเลือกช่องทาง True Money Wallet ที่เชื่อมไว้นะครับผม โอเค กดคำว่าซื้อในคลิกเดียวครับ ทางระบบเขาก็จะขึ้นข้อความมาบอกนะครับว่าชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม แล้วก็กดคำว่าไว้ทีหลังได้เลยครับ โอเค เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกว่าเพิ่มเหรียญขึ้นมาแล้ว กดคำว่าซื้อครับผม เขาก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาถามนะครับว่ายืนยันการซื้อเมโลดี้ไหมในราคา แปดสิบห้า เหรียญหรือไม่ โอเค กดคำว่าตกลงครับ รอสักครู่ อ่า ตรงนี้นะครับทางระบบ LINE เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาบอกนะครับว่าชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกคำว่าไปตั้งค่าตอนนี้เลย เมื่อเรากดแล้วนะครับ ระบบจะเด้งเข้ามาสู่หน้านี้ให้เพื่อนๆเลือกไปที่คำว่าเสียงเรียกเข้าเด้อ กดตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมมันขึ้นมาแล้ว โอ้โห สุดยอดอีหลี อ่ะ ลองกดเล่นดูซิ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตาย ที่ตรงนี้ยืนหยัดกองปัฐภีเพื่อลูกหลาน
โอ้โห สุดยอดอีหลี อ่ะ กดคำว่าตกลงครับ อ่า แค่นี้เสียงเรียกเข้าก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาย้อนกลับ มาดูที่เสียงรอสายกดเข้ามาครับ กดคำว่าที่เซโลโฟนเหมือนเดิม นี่กดไปเลยครับ
นี่คือแผ่นดินไทยของ
สุดยอดอีหลี กดตกลงครับ แค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าเราสามารถตั้งเสียงรอสายแล้วก็เสียงเรียกเข้าตามที่เราต้องการได้เลยเพียงแต่ว่าเราจะต้องจ่ายเงินให้กับทาง LINE Melody เพื่อที่จะเอาเสียงนั้นมาทำตามที่เราต้องการนะครับผม โอเคทำแล้วได้หรือไม่ได้ติดขัดปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อเดี๋ยวครูอิ๊ดดี้จะทำคลิปตอบกลับให้ครับ ความรู้ไอทีแบบนี้ง่ายอีหลี เพื่อนๆทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับ